แอมเออสวัสดี ยี่ห่าว เป็นยังไงกันบ้างทุกคน <laughs> แล้วอะไรของกูเนี่ย สวัสดีเป็นภาษาญี่ปุ่นเฮ้ยไม่ใช่ดิจีนนี่หว่า เออ ช่างมัน วันนี้นะครับจะมาจะมาบอกกติกานั่นแหละนะ วิธีรับผลเสือนะ วิธีรับแสนจะง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่ามีคนไม่มี ไอ ดี ไลน์บ้าง อย่างนู้นอย่างนี้บ้าง ผมอยากได้บ้าง ผมขี้เกียจสุ่มนะ มันเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเอาอย่างนี้เลยละกัน ใครเร็วใครได้นะครับ ซ่อนอยู่ในคลิปนี่แหละ สักฉากใดสักฉากหนึ่งนะครับ อย่าไปหามันนะครับ เพราะว่าหายากมากๆเลย มันจะโผล่ขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ไปล่ากันให้ได้แล้วกัน เออ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้นะครับ เออ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าวันเนี้ยนะผมอาจจะไม่ค่อยว่างนิดนึงเนาะ เพราะเนื่องจากว่ากำลังฟาร์มอยู่นะ ผมก็จะเอาไอดีเนี่ยเสือไปแจกก่อน ส่วนพระนี่รออีกนิดนึง รอสิ้นเดือน ช่วยรอสิ้นเดือนนะ ผลพระเนี่ย อย่างที่ว่ากันนะครับ ตื่นไม่ตื่นค่อยว่ากันอีกทีเด้อ นะ ส่วนผลเสือผมไม่ได้ไปฟาร์มมัดนะครับ ก็ไปฟาร์มเอง เออเนาะถือว่าแจกฟรีแหละ ใครเร็วใครได้นะครับ บอกเลยผมเอ่อขี้เกียจแล้วจะมานี่แหละ ผมไม่อยากจะเคลียร์เพราะว่าเออคนของมันเยอะเหลือเกินนะ เยอะมากๆ คือแบบเยอะโคตรๆเลย ผมจะใส่ไว้ในคลิปชักสักฉากใดฉากหนึ่งแบบขึ้นมาแวบหนึ่งอ่ะ เออ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปข้ามหานะครับ ดูเรื่อยๆครับ เองโชคดีเองก็ได้ไป หรือไม่ก็ให้เองเลื่อนหาแล้วเองโชคดีเองเจอเลย เองก็โคตรจะดีเลยนะ เออสำหรับวันนี้นะมาบอกวิธีเอาแค่นี้นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแวบเดียวนะลายทันเดอร์ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับทุกคน